สับสับทีนี้ครับพี่น้องครับนี่ อืม ลาบปลาขาวครับพี่น้องครับนี่ หุ่นโอ้ไข่เต็มอยู่หุ่นไหม
ผัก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 
โอ้ย
โอ้
ล้นเบิด
โอ้ยก้อยกูเพียคักอ่ะ
โอ้ยเต็มหม้ออยู่หุ่นไหมเออ
แท้ละบาดเลย
เออเต็มหม้อเลยว่ะ อืม ทุน
แต่คนคน
เอ อ
ที่ได้ว่าบ่มีเห็นตลอดตะเลียบ่ได้เบิ่งกันได้ไหมเนาะ
แขนไหม
ครับทุกคน
โอ้หมาก็สงสัย หมาก็มอง นี่โอ้ สามสี่ห้าหกเจ็ดตัว ฝีมือเซียนม่อนครับพี่น้องครับนี่ เอาปลด ใส่เองปลดเอง เดี๋ยวสิลาบให้กิน ดิ้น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  ไป ปึ้ม ครับพี่น้องครับนี่ นี่ ลาบปลาตะเพียนครับพี่น้องลาบปลาขาว ทอดเกล็ด ริมบ่อ
ข้ามกับตัว
เหมือนเดิม
ข้าวเดียวนี่ โอ้ยฉีดถึงตัวฮอร์โมน อันนี้กวดฮอร์โมนก็ฉีดจนสิหมดแล้วตัว
เดี๋ยวลาบปลาขาวพี่น้องครับ
ฉีดเป็นยาฆ่าเพี้ยนจะได้น้อยพุ่นเป็นน้อยมาแล้ว
สับสับทีนี้ครับพี่น้องครับนี่ อืม
หินน้อยมาลายหินน้อยมาพอดีฝนมีเรื่อยเออไปหัน
มันสิฟักน้ำ
อืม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 
ลาบปลาขาวครับพี่น้องครับนี่ สี่ตัวห้าตัว
นะพระอาจารย์ยามดักนี่
อ้าวนี่ครับนี่นี่ หลายแล้วครับนี่อืม จักตัวหลายตัวจักตัวนี่
ขาต้องหาตัวน้ำเดียวหน่อยเด้อ
เออ สับเสร็จเราจะไปคั่นใส่มดแดงครับพี่น้องครับนี่
น้อยเด้อ
เดี๋ยวไปหามดแดง ประโคกตามยังอ่ะนะ
เกียร์ได้ตัวผม เกียร์เด้
ตำพริก
ตั้งอยู่ในครัว
หม้อก็ตั้งแล้ว อืม ไปหาใส่มดแดงครับพี่น้องครับหลังจากสับเรียบร้อยแล้ว
เหมือนเงาเออ
เอาครับ
มันขึ้นไปไกล
หมอ
แดงแล้วก็มันก็ได้
มดแดงที่แตกกับพุ่น เอาปีน เอามดแดงเอา เอามีไข่บ่
มันบ่มีดอกไข่ย่ำไหม
โอ้มีสุดยามเด้อล่ะ
นี่จะไข่ผักแล้ว
พุ่นโอ้ไข่เต็มอยู่พุ่นไหม
ไข่ผักไข่ผักไข่ผัก
โอ้ย
โอ้
ล้นเบิด โอ้
โอ้ยก้อยกูเพียคักอ่ะ
โอ้เต็มหม้ออยู่พุ่นไหมเออ
ไหนผมไม่ก็ หลาย
โอ้มันบ่ลงใส่หม้องหันเนาะ มันบ่ลงใส่ป่าได้นี่
หลายอยู่ได้หรอ
เอาเอาไหมเอาไม่จานเอาไหมบัดนี้พุ่น มดแดงอาญะอยู่พุ่นแหมใส่บ่เต็มสึกหมอนี่แหม เอออืมอืออือพอมันลงเร็วเร็ว
เออ โอ้โหมานั่งหลายแท้ไปสมแท้ละบาด
ลงมา
สมแท้ละบาดเลย
เออเต็มหม้อแล้วบัด อืม ทุน
แต่คนคน
เอ อ ตายแท้ตายแท้เออ
กันคนไปหลายอ่ะ ลาบลูกมาแดงให้ได้พอจิยองนี่ เห็นแล้ว ลูกว่า
หมดแดงออกข้างหลังเต็มหลังเต็มแขนอยู่น่ะ
ข้างหลัง แขนบุนี่แหละ ได้ว่าผมมีเห็นตลอดตอนแรกผมได้เบิ่งข้างๆได้ไหมเนาะ
แขนไหม
ครับผมน่ะ ปั้นน้ำบองตัวไปปรุงเคียง
เออ
หวานก็มาปรุงเคียงกินอยู่ตัว
ครับเสร็จแล้วนี่ลาบปลา คั่วสุกเรียบร้อยทีนี้ก็ผักลงครับพี่น้องครับนี่ อืม อืม แล้วก็คนทีนี้
แต่เบิ่งชิมมากันนะ
โอเล่บ่เอาคนมัน สีขาวว่าเป็นตะเพ็ด
บ่ใส่เผ็ดเด้
ทั้งเด็กและคนแก่ใครกินกินพริกเพิ่มเอา
ถึงหน่อยถึงใส่เอา
หั่นเสร็จแล้วเมื่อกี้นี่ ไหนหรอก โอเคครับเรียบร้อยเดี๋ยวไปกินในบ้านครับพี่น้องครับนี่เสร็จเรียบร้อย เข้าบ้านแล้ว
แซ่บอยู่
อันนี้ไม่ได้นอน อืมนก ไม่ได้นอนทุ่งนา ฝีมือ ปลาเซียนม่อนลาบเสร็จเรียบร้อย แดดลมลมตก นกเข้ามาเจียวจ้าวแล้ว เราก็จะเข้าบ้านแล้วครับพี่น้องครับนี่ ไปแล้วครับพี่น้องครับเข้าบ้านแล้ว